ผู้ชมค่ะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่ก้องถ่ายละครเรื่องอย่าลืมฉันซึ่งในวันนี้มีพระเอกหล่อตลอดการย่างพี่ติกเข้าฉากด้วยและเมื่อพิติกได้เจอกับสองฝาแฝดผลที่ออกมาก็คือตเก่งกินแก่ป่ะี่งตัวไม่มีมีแต่งูไม่มไมไมมูดด้วยะไง ให้น้องดูเออ่งูครับเอาพี่เสือให้ดูหน่ออยเสืให้ดูทำไมเป็นเสือตาน่าจะเพื่อเวลากันถือเขาจะไปถ่ายรูปมาให้โจโจกับเฮเดนดูเขาไปทำอะไรไปไปสำรวจมาสิมชีวิไปฆ่ากันไม่มากไปเดี๋ยวเราต้องไปทางไหนดีเดี๋ยวใครจะนำไปเออเออเพลิดเพลินกับการพูดคุยเรื่องสัตว์แหมสมแล้ว เขาเป็นพระเอกแนวิกเก็ตเตอร์ไปห้าตากันควณผู้ชมค่ะและแล้วความสัมพันธ์ของสามลูกผู้ชายก็ลึกซึ้งมากขึ้นคือได่กินข้าวก่อนได้ไหมอ่ะได้ค่ะขอไปไดนด้วยขอไปกินด้วยนะกินข้าวก่อนใช่มันเวลากินแค่์จะติดคันแบบนี้ฮะ

ในขณะที่สองฝาแฟดกำลังตามติดพิติกอยู่นั้นคุณแม่ของสองหนุ่มก็เดินทางมาถึงกองถ่ายพอดีเหตุการณ์จึงพลิกผันตางน,นี้มาตางน,นี้มามาอุ้ยวิ่งหนีแม่วิ่งหนีแม่๊ยดไยไอเราก็คิดว่าจะรีบวิ่งทลาไปหาอ้อมกอดแม่ที่ไหนได้ วิ่งหนีแม่สังเกนเจละสึงใจ,ใจแทนคุณแม่ของหนูจริงๆนะคะเลิกคนผู้ชมค่ะเมื่อการถ่ายทำดำเนินไปพอสมควรจนที่ติ๊กผู้เป็นพระเอกเสร็จสิ้นภารกิจและกลับบ้านไปแล้วในกองถ่ายก็เหลือเพียงสองนางเอกแอนทองประสมและซิริต้าเจนเซนงานนี้ สองแฝดจึงต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการเล่นจากการเล่นดูสัตว์แบบแมนแมมาเป็นการเล่นแบบนุ่มนวลและอ่อนโยนของผู้หญิง คันพระช่วยไม่คือการเล่นกับเด็กล่ะเนี่ยแอนแอนคะริตาคะช่างนุ่มนวลและอ่อนโยนมากเลยคะ่ะ